Hi everyone ทุกคนตอนนี้อยู่ที่ห้องกักตัวคือแบบมีหน้าต่าง <laughs> ดูดูแบบเก๋ไก๋อะไรประมาณนี้ อ๋อเดี๋ยวมาพูดเรื่องนี้แหละกักตัวว่าเป็นยังไงบ้าง จริงๆอ่ะที่กักตัวที่เฉินตุงนะเป็นเมืองแพนด้า ก็เป็นเมืองที่แบบ ตอนกักตัว เขามาส่งที่หน้า หน้าโรงแรมเลยใช่ไหม จากนั้นคือเดี๋ยวจะลัดขั้นตอนเดี๋ยวค่อยไปฟังอ่ะตอนที่แบบเออขึ้นเครื่องว่าเป็นยังไงบ้างแล้วกัน อันนี้เดี๋ยวมาพูดเรื่องกักตัวดีกว่า คือกักตัวเนี่ยเขาก็ขนของลงให้เราทุกใบแล้วก็ฉีดด้วยแบบฉีดอะไรฮะ ฉีดเหมือนฟอร์มาลีนอ่ะ แล้วเสื้อ เสื้อที่แบบเป็นสีอ่ะโดนกัดเลยอ่ะ คือเป็นรอยด่างเลย <laughs> รอยด่างของเสื้อ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะขึ้นอะไรไปฝั่งนี้แล้วกันนะ เสื้อเป็นรอยด่างเธอ คือเขาแบบใช้ฟอร์มาลีนฉีดกระเป๋าทุกใบเปียกแล้วก็เลยว่าเอ้าทำไมกระเป๋าเปียกแล้วฝนก็ไม่ตกนะเขาฆ่าเชื้อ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 ใหญ่เลย <laughs> เอาจริงๆฆ่าเชื้อใหญ่เลยจริงๆ ก็กักตัวเขาก็จะมีราคาในการห้องก็จะมีห้อง standard ห้องอะไร luxury ตัวปกติก็ห้อง standard แหละ ห้องก็จะเป็นสองเตียง ห้องน้ำใหญ่แบบหรูหรามากคือเหมือนตึกเพิ่งสร้างอะไรเงี้ย แล้วโรงแรมไม่รู้ว่าชื่อโรงแรมอะไรเขาบอกชื่อโรงแรมเลยนะเขาจะให้ใบตัวนี้ด้วย ตอนเข้ามาเขาจะให้เอกสารทั้งภาษาจีนและภาษาอังกฤษ เขาก็ บอกว่าโรงแรมชื่ออะไรนะ มามาท่าเกรทาห้าเกรแกรนด์โฮเทลอะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ว่าจะมีอยู่ประมาณสี่ห้าประมาณ ประมาณห้าหกเจ็ดโรงแรมที่แบบไว้ใช้กักตัวอย่าได้ขึ้นนะ ขึ้นไว้ให้สำหรับคนที่จะมากักตัวที่เฉิงตูเราไม่รู้ว่าเขาจะสุ่มให้โรงแรมที่ไหนบ้าง แต่ที่แน่ๆเราอ่ะกับแฟนอ่ะคุยกันว่าในโรงแรมเนี่ย แบบเยอะมากหมายถึงว่าเยอะเยอะคือเขาต้องทำอาหารให้คนจำนวนประมาณร้อยคนประมาณเนี้ย คือเยอะพอสมควรนะแต่ไม่รู้ว่าเขากระจาย หมายว่าเขากระจายแบบ กระจายแบบอ่าที่นี่กักโรงแรมนี่กลุ่มหนึ่งไปกักอีกโรงแรมหนึ่งคิดว่าน่าจะไปเป็นประมาณนั้น เพราะว่า รถทัวร์เออรถรถบัสทั้งคันอ่ะของเราคือกักที่นี่หมดเลย แล้วก็ส่วนมากเป็นคนจีนซะด้วย คนจีนที่มาจากไทยทั้งนั้นคือแบบทำงานที่ไทยอะไรที่ไทยแล้วเขาก็กลับบ้านกันช่วงนี้ด้วย ก็อยากจะขึ้นไว้ให้นะว่ามีโรงแรมไหนบ้าง ก็คือเยอะอยู่ แล้วที่กักตัวนี้ก็ถือว่าดีนะ แต่ว่าส่วนมากอาหารจะเป็นน้ำมันหน่อยจะเป็น oily หน่อยจะ oil มากก็คือ อ่าส่วนมากอาหารจะเป็นน้ำมันซะส่วนเยอะข้าวเนี่ยเขาก็ใส่น้ำมันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะแบบดูได้เลยว่าเป็นน้ำมันไม่เหมือนข้าวไทยที่ข้าวหอมมะลินึ่งหอมหอมอะไรจะต่างกันมากเลย แล้วอาหารเนี่ยก็จะมาส่งเนี่ยมาถึงตอนตีคือเข้าห้องตอนตีห้าอาหารมาส่งประมาณ สองโมงมั้งอาหารอยู่ข้างนอกเย็นหมดเลย ก็เลยแบบกินอาหารเช้าแล้วก็ทีนี้อาหารเที่ยงมาส่งพอดีก็เออได้กินอาหารเที่ยงพอดีก็คือกินอาหารเช้ายังไม่หมดก็โอเคอันนั้นก็ทิ้งไปอะไรเงี้ย แล้วในห้องอ่ะก็ควรมีถุงดำเช็คด้วยนะว่าในห้องมีถุงดำหรือเปล่าจะได้แบบเก็บอาหารครั้งเดียวแล้วก็เอาไว้ข้างนอกเลยทีเดียว เพราะว่าเราอ่ะหาถุงดำไม่เจอ ทีนี้ขอถุงดำไปเพิ่งจะได้วันนี้เหมือนกัน แล้วก็เออไปไปมาเปิดลิ้นชักเปิดอะไรรบกวนมันเปิดลิ้นชักเปิดตู้เปิดเปิดอะไรให้หมดก่อนจะได้รู้ว่ามีอะไรบ้างในห้องเรา จะได้เห็นถุงดำเขาจะรวบรวมครั้งเดียว ก็คือรวบรวมครั้งเดียวเพื่อแบบเก็บเป็นขยะถุงดำเลยอันเดียวแบบของพวกที่เรากินใส่ถุงดำแล้วก็ตอนนี้เขาจะเก็บครั้งเดียว ก็หาแนะนำว่าหาหาก่อน <laughs> อันนี้ตอนแรกไม่เห็นก็คือเห็นอยู่ใต้โต๊ะ ใต้โต๊ะที่นั่งถึงเห็นปกติเพื่อนบอกว่าอยู่ในตู้เสื้อผ้าแต่เสื้อเสื้อผ้าเราไม่มี <laughs> ก็เลยแนะนำว่าให้เปิดลิ้นชักเปิดอะไรเปิดออกมาให้หมดก่อน เพื่อจะได้หาว่ามีอะไรบ้างอยู่ในนั้นโอเค ก็อาหารก็จะมาส่งประมาณสองโมงครึ่งถึงสามโมงเที่ยงก็จะประมาณห้าโมงครึ่งถึงเที่ยง ตอนเย็นก็ประมาณ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าโมงครึ่งห้าโมงครึ่ง ถึง อ่าหกโมงประมาณนี้เวลาประมาณนี้ breakfast lunch แล้วก็อะไร supper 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 คืออะไร supper ก็คือ dinner เปล่าก็คืออาหารเย็นไหม เขาอ่านอะไร supper อ่ะ อืมแล้วกักตัวเขาต้องตรวจโควิดด้วยทั้งหมดสี่ครั้ง เขาเพิ่งเอาใบมาให้เหมือนกัน อันนี้คือใบครั้งแรกที่เราเข้ามาเนี่ย เขาจะให้ใบนี้ก็คือแบบอาหารอะไรอย่างนั้น Wi-Fi Wi-Fi ส่วนมากก็จะอยู่ในใบนี้เขาจะบอกว่าทุกอย่าง ชื่อ Wi-Fi อะไร พนักงานบอกว่า Wi-Fi is ปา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 อะไรว่าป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 าก็งง อ๋อ มันอยู่ในแผ่นนี้ คือเราอ่านในเนี้ยมันจะมีไม่ต้องห่วง Wi-Fi แต่ทุกที่เขาจะใส่ Wi-Fi ไว้ให้เลยว่า Wi-Fi อะไรชื่ออะไร รหัสผ่านอะไร อยู่ในนี้หมดเลย แล้วก็ที่อยู่ก็อยู่ในนี้เหมือนกัน เพราะเขารู้ว่าเราต้องขอที่อยู่ ถ้าเป็นคนไทยนะ ขอที่อยู่เพื่อส่งซิมส่งอะไรอย่างเงี้ยเพื่อส่งของอะไร แล้วก็สามารถออเดอร์อาหารจากข้างนอกได้ด้วย ถ้าใครอยากจะออเดอร์ แต่นี่จะไม่ออเดอร์เพราะว่าไม่อยากแบบสั่งอาหารแล้วก็ไม่รู้ว่าอาหารที่ไหนอร่อยอะไรใช่ไหมล่ะเหมือนกับเราสุ่มก็เหมือนเราอยู่เมืองไทยอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าอาหารที่ไหนอร่อย <laughs> อะไรประมาณนี้ ก็เลยอ่ะโอเค กินอาหารสามมื้อที่นี่แล้วกัน แล้วก็แบบพยายามแบบ request เขาว่าขอแบบน้ำมันที่มัน oily น้อยลงหน่อยอะไรอาหารก็จะเป็นแบบ ก็คนจีนกินนะก็จะเป็นค่อนข้างมันจืดบางอันก็จะเผ็ดเครื่องเทศหน่อย ถ้าเป็นในเฉิงตูก็อาหารเขาก็จะเป็นค่อนข้างรสจัดเขาก็มีเมนูผสมกันมาเอาเมนูเบาเมนูหนักอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าวันแรกที่กินเนี่ย ก็คือตอนเช้านั่นจะเป็นพวกข้าวต้มข้าวโจ๊กอะไร ตอนกลางวันกับตอนเย็นส่วนมากจะเป็นข้าว แต่อยากกินเส้นมากเลยอยากจะกินแบบ noodle บ้าง <laughs> เออ แต่ส่วนมากจะเป็นข้าว อืม จะเน้นเป็นข้าวประมาณนั้นที่อยู่ก็บอกอยู่ในนี้หมดเลย แล้วตอนกักตัวเสร็จแล้วเขาก็จะให้ คิว อาร์ code จะเป็น คิว อาร์ code อ่าเขาเรียกว่า คิว อาร์ code จริงๆในโรงแรมก็มีนะ เป็น คิว อาร์ code สแกนสำหรับ quarantine แบบให้กรอกรายละเอียดว่าชื่ออะไรเบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรนี่คือเบอร์โทรที่ใช้ในจีนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบเออเรา quarantine แล้วนะ เรากักตัวแล้วอะไรอันนี้ยังไม่ได้ทำเหมือนกันเพราะรอซิมซิมโทรศัพท์เหมือนกัน ว่าจะได้ทำหรือเปล่า ก็จะแบบเป็นข้อมูลส่วนตัว ใครสามารถติดต่อได้แล้วไปปลายทางที่คุณจะไปคือที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกอาจจะกักตัวแค่ สิบสี่ วัน ทีนี้ไปมากักตัว ยี่สิบเอ็ด วัน แล้วก็ บินตรงเลยคือไปปักกิ่งเลย ก็อาศัยแบบว่าเราไม่ต้องแบบย้ายย้ายที่พักก็คือกักที่นี่ไปเลย จะได้ไม่ต้องขนของเยอะ แล้วก็ไม่ต้องไปเขาเรียกว่าอะไรเหมือนไม่ต้องไปรายงานตัวหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เขาบอกว่าเขาเขาเลยแนะนำว่าให้ไปกักอยู่ที่นี่ไปเลยบวกไปเลยเป็น ยี่สิบเอ็ด วัน แล้วก็บินก่อนบิน สี่สิบแปด ชั่วโมงเขาก็จะตรวจให้ ตรวจเอ่อ พี อาร์ พี ซี อาร์ test ใช่ไหมก่อนจะบินไปปักกิ่งอะไรประมาณเนี้ย เออ ประมาณนั้นแหละ ก็นี่แหละ ก็คือเตรียมตัวแล้วก็จ่ายนี่เขาจ่ายผ่านนะ Alipay เหรอ Alipay อะไร V WeChat Pay อะไรเขาจะมี คิว อาร์ code ให้สแกน อยู่ไหนก็ไม่รู้ คิว อาร์ code ให้สแกนแผ่นเบิ่มเทิมเลย ก็คือควรจ่ายตังอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าจ่ายตังคือไม่ได้ใช้เงินสดนะก็จ่ายแบบ ที่จีนเขาไม่ใช้เงินสดอยู่แล้วแหละเขาจ่ายผ่านนะ คิว อาร์ code สแกนอยู่แล้ว ทุกวันนี้ก็แบบไฮเทคไฮเทคอะไรประมาณนี้ <laughs> จ่ายไฮเทคก็ง่ายๆ ไม่ยาก แล้วก็ อืมถ้าหารเฉลี่ยแล้วก็ตกคืนละประมาณสองพันนะ ที่เฉินตุงก็ห้องดีห้องใหม่มาก คือไม่ทีวีจอใหญ่มากแต่ไม่ได้เปิดดูเลยใช้แต่อินเทอร์เน็ตอย่างเดียว <laughs> ทีวีจอใหม่จอใหญ่มาก ห้องน้ำก็ค่อนข้างสะอาดดี แล้วก็แอร์ก็จะเป็นแอร์ตัวรวมเหมือนเหมือนกันมันใช้ฮีเตอร์ใช่ไหมล่ะมันก็จะอากาศ ปรับอากาศให้เป็นอากาศอุ่น แต่มลพิษทางอากาศก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ก็ใช้แบบ filter filter แบบ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือเป็นแบบพกพามินิเนี่ย โอ้โห แบบเครื่องกรองที่ดำมากจริงๆ ที่จีนก็จะอากาศไม่ค่อยอ ดีเท่าไหร่ ก็แนะนำว่า ก็เตรียมมาด้วยก็ดีนะ อันนี้ก็ใช้ของ Smart Air ที่แบบแฟนสั่งสั่งมาให้จากจีน ส่งมาไทย แล้วเราก็ต้องหอบจากไทยมาจีนอีก <laughs> เอองงว่ะแล้วก็แบบแพ็คกระเป๋าอย่างเงี้ย จริงๆเดินทางนี้ก็กระเป๋าจริงๆ แล้วแต่ว่าเราจ่ายเขาเรียกว่าอะไร ได้ได้น้ำหนักอ่าของอะเท่าไหร่ แต่ปกติเนี่ยก็น่าจะได้ถ้าอีเอ่อ business class ก็ได้ได้สามใบ แต่แล้วแต่สายการบินด้วยนะ <laughs> เออกักตัวก็ค่อนข้างเออก็น่าเบื่อก็หาอะไรดูหาอะไรทำด้วย <laughs> จริงๆ โอเค เนี่ย มาพูดให้ฟังว่ากักตัวก็ไม่ได้ไม่ได้ลำบากอะไรมากหรอก แต่มีอะไรก็โทรหาเขา แต่เขาพูดภาษาอังกฤษได้นะ จะมี staff คนสองคนที่พูดภาษาอังกฤษได้ หรือว่าเขาจะให้ add WeChat ส่วนมากจะ add WeChat จะไม่มี WeChat กรุ๊ปแล้วนะ กรุ๊ปกรุ๊ปแบบรวมทุกคนนะไม่มีแหละ ก็จะเป็นแบบเป็นรายบุคคลไป อะไรประมาณนี้ เป็นรายบุคคลไปแบบห้องไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบ contact เลยว่าเออต้องการอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยจะเป็น contact เลยจะไม่มีกรุ๊ปกรุ๊ปที่สร้างขึ้นมาแบบทุกคนอยู่ในกรุ๊ปนั้นเลยไม่มี เขาอาจจะแบบอาจจะไม่สามารถที่แบบ control ได้เพราะคนจำนวนเยอะเข้ามาในกรุ๊ปแบบทั้งคนจีนคนต่างชาตินั่นนี่นี่ก็เลยแบบเออเป็นรายบุคคลเลยที่แบบเป็นคนที่ไม่ใช่คนจีนที่ไม่สามารถสื่อสารได้เขาก็จะใช้ WeChat ในการ translate ภาษาแล้วก็ส่งมาให้เราอะไรอย่างเงี้ย นี่รีวิว รีวิวอ่าโรงแรมเนี่ยนะเดี๋ยวจะขึ้นให้อีกโรงแรมมีทั้งหมดเท่านี้ที่แบบอยู่ใน list ของรัฐบาลของเขาที่เฉิงตู สำหรับใครที่แบบเฮ้ยอยากรู้ว่าโรงแรมดีหรือไม่ลองเอาชื่อเนี่ยไป search ดู อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอ่านว่าอะไรบ้าง เพราะอันเนี้ยมันมาจากแบบฟอร์มที่ต้องกรอกตอน quarantine อืม โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะ ตอนนี้อยู่ที่เมืองจีนแล้วนะ โอเค บ๊ายบาย